กรมทางหลวงสรุปสถานการณ์อุทกภัยบนทางหลวง วันอาทิตย์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะ ทางหลวงหมายเลขอื่นๆ สามารถผ่านได้สะดวกค่ะ